สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพชรแทรกเตอร์นะคะ จะพาลูกค้ามาชมรถรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด นะคะ L สามสี่ศูนย์แปด รถที่เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นตามหาราคาเบาๆนะคะ พร้อมสภาพสวยๆ พร้อมใช้นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนใช้ปี ห้าหนึ่ง นะคะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ จดทะเบียนใช้ปี ห้าหนึ่ง สภาพโดยรวมน้องจะเป็นยังไงนะคะ น้องจะสวยสมชื่อสมราคา น้องจะน่าขับขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที รถปี ห้าหนึ่ง นะคะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที รถปี ห้าหนึ่ง เนาะคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ราคา เบาๆสวยๆนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเอาละค่ะคันนี้นะคะเราเช็คตัวไหนให้ลูกค้าบ้าง ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะคันนี้นะคะเราเก็บสภาพให้ลูกค้ารอบคัน เก็บสีสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ เก็บสีให้รอบคันแบบนี้เลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เก็บรั่วซึมให้ลูกค้ารอบคัน เก็บรั่วซึมมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีเปลี่ยนซีลนะคะ ซีลทุกจุดที่จำเป็นสำหรับการใช้งานนะคะ ลูกปืนทุกตัวจำเป็นสำหรับการใช้งานใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ คานหน้านะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่า รถที่ผ่านการใช้งานมานานๆเนี่ยก็จะมี ปัญหาเรื่องคานหน้าใช่ไหมคะ เราก็ทำการเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อย เช็คระบบไฟนะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่แตกหักพร้อมกับเปลี่ยนข้างหลัง อ่าเปลี่ยนจุดโซ่ข้างแขนกลางแขนยกนะคะ ให้ใหม่เลยนะคะ เพราะว่าตัวจุดนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในการทำงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทางร้านก็จะจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เก็บสีนี่ไม่ใช่เก็บเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าเราเก็บให้รอบคันเลยนะคะ สังเกตได้ว่าคันนี้จะเป็นรถไร่เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีผุ อ่ะไม่มีผุมีกร่อนตัวไหนเลยเนาะ เช็คระบบไฟให้ติดไฟให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้นะคะ ลูกค้าคะ รถสวยๆราคาถูกๆนี่หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ เพชรแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะคันนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ เก็บสภาพให้สวยขนาดนี้ไม่ซื้อได้เหรอคะนี่ เปลี่ยนอุปกรณ์แตกหักทุกจุดนะคะ อุปกรณ์แตกหักชุดเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนที่ แตกหักมีปัญหาชำรุดตรงไหนร้านก็จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดเลยเนาะเพชรแทรกเตอร์นะคะจำหน่ายรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะเพชรแทรกเตอร์จำหน่ายรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะติดถนนใหญ่เลยติดถนนเส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่นอุดรเดินทางสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูก สามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง เนาะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ อ่ะ นี่ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับใบดันหน้าแล้วก็ผานทวนเลยนะคะ รถสวยๆพร้อมใช้ขนาดนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที เช็ค ระบบไฟระบบการใช้งานทุกจุดชั่วโมงการทำงานนะคะคันนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงนะคะ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงถือว่าใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ เก็บสีได้ละเอียดทุกจุดทุกมุมนะคะเช็ครถพร้อมใช้เลยเนาะลูกค้าซื้อไปนี่สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะคะลูกค้าซื้อไปสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องซ่อมไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องปรับปรุงตรงไหนทางนั้นเลยนะคะ กระจกใหม่นะคะหลังคาใหม่นะคะนี่ นอกจากนี้นะคะทางร้านก็มีอะไหล่จำหน่ายด้วยนะคะเราก็มีจำอะไหล่ไว้จำหน่ายให้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอะไหล่ตัวไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้เราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางเราจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรถอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ สำหรับรีวิวการใช้งานนะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ